สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวลูกนกกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับ ด่างมาใหม่2ไป3ส่วนพ่อด่างขาวดำนี่3กุ๊กเต็มนะครับ เสียงค่อนข้างใหญ่กลางไปใหญ่ ให้ลูกหนึ่งตัวนะครับ ลูกเป็นสีขาวครับ ขาวล้วนขาวโอโม่นะครับ เราจับกันให้ดู นี่นะครับ มีตัวเดียวนะครับ ขาวล้วน ท่านใดสนใจทักมานะครับ เราแบ่งอยู่ที่500 บาทครับ ตัวนี้ ขาวสะอาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกออกมาจะขันสามกุ๊กเหมือนพ่อหรือเปล่า ท่านอยากได้ไปป้อนไปเลี้ยงก็ลองเสี่ยงดูนะครับ 500 บาทนะครับ